ควาย
ไม่นะ
อืม
พิษมันออกจากจมูกเจ้าออกมา
หนีว่าไปตามท้องเรื่อง
อาจจะดมกลิ่นที่ไหนมาก็ได้
หืม
แล้วมันออกมา สารพิษมันออกมาจากร่างกาย
วันนี้ป่ายังได้ให้อาหารอยู่
อ่าไม่ค่อยเลย
ไม่มันอิ่มแล้วพี่
มีทั้งหมาทั้งแมวทั้งปลา โอ้เมื่อก่อนเลี้ยงเลี้ยงอะไรนะพืชน้ำด้วยนะ เน่าทั้งตู้ เผ็ด หูแต่สวย
อืมตัวหมอพอดีเลย
อ่าตอนนี้
มาเริ่มกล้องแล้ว อืม
ส่วนใหญ่อาจารย์จะมุ่นมุ่นมันใช่ไหมคะ
อืม
เจ็บปุ๊บมันคนกระโหลกเบี้ยวไปข้างจะตุ้มนะคะ อืมนะ
นี่เราเช็คดู ยังมีนี่หน่อยอยู่
ได้แค่นี้มันคือกัดอาจารย์ แล้วมันก็จะเจ็บ
นี่มันไล่ที่
ๆอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ใช่ อืม
ถ้ามีติดอยู่แล้วก็
ดี
นวด ให้มันไม่ค่อยติด
นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันไอ้เนี่ย มันยังนูนนี่ตรงนี้มันเยอะเนี่ยเนี่ยตัวนี้นูนเยอะ
ยังนูนอยู่อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่เหมือนมากเลย
อืม
ตอนนี้ก็ทำคนเดียวแล้วมันก็
อืม
อืม
แต่ก็ดีนะ
มันมากเลย ปลาที่มันดีมากเลยนะปลาทำได้ทุกอย่างเลย
น้ำมันมันดี
ต้องเดี๋ยวเราต้อง
บำรุงเล็บ โอ้โห ว้าว
มองแล้วมันก็
ไม่ใช่ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ นะ เออ
ที่ตอนสั่ง ก็สั่งใช่ไหม
ก็ดูว่ามันใช่เราก็เลยใช่มันเออใช่
ไม่ใช่ไอ้ตะกี้มันมีไอ้นั่นติดอยู่มันก็เลยดู
เลยอัน
ก็เลยดูไม่ลงโทรศัพท์ไม่รู้ว่า
ดูตรงนี้ มีเซเว่นมิสเซ โหของพี่นะ เวลาถ่ายของปุ๊บมันขึ้นเลยมันขึ้นอัตโนมัติ ลดหน่อยวันจะไปซื้อกล้องมาติดอีกไอ้ที่ห้องตัวเองก็มี ดีๆ อุ้ย บางทีนะพูด เหี้ยไม่เป็นไรพิมพ์ในห้องกูเลยว่าที่ไหนได้มันไปทำเรายุ่งของเราเราพูด ปุ๊บปุ๊บพูดไม่ต้องพิมพ์ มันก็ขึ้นให้เลย ไอ้ละ มันยืมไปใช้แป๊บเดียวมันไปทำให้ ห้องตัวเองไม่รู้ ไม่มีเวลาศึกษา ทำแต่งาน แต่อยากเราจะซื้อของดีๆซื้อของดีๆได้ใช้ โทรทัศน์ยังไม่รู้เลยเปิดยังไงแอร์บ้านยังไม่รู้เลย
อืม อาจารย์ทำแล้วก็รับแล้ว
อ๋อ
มองมองอาจารย์ทำเราก็จะรับแล้ว
รับนะ เป้งเลยนะเนี่ย
การเหมือนกันเลย
เออ
ง่วงง่วงแทนคนคนโดน
อืม
แก้มที่เป้งเลย
ทำว่าเราทำรับค่ะ
จะใช่เหรอ
โหนวดหน้าหน่อยเดียวก็หลับละ หน้า นวดอะหลับกันหมด ซื้อเครื่องอบอย่างนั้น
มันพูดพูดลงลงแล้วก็มุ่นมุ่นอ่ะทำไมมัน มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะอาจารย์มันพูดพูดพูดแล้วก็พูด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 
แล้วมันดีไหมอ่ะ
เครื่องอบ
โอ้โห
ไม่ พ่นไงคือพ่นไม่ใช่เครื่องอบ
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่เลย
แยกร้อน
เออ
พูดมาละ มันจะแปลว่าที่ที่เลย
สี่ห้าพัน
ที่ส่ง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 
มันมันมันพ่นไอ้น้ำออกมาใช่ไหม
อืม
ที่พี่ แล้วพี่ก็ไปพ่นหลังเขาเขาชอบไอ้พวกนั้นแล้วก็นวด
แต่มันจะออกตรงนี้ นี่
ขัดหลังเสร็จแล้วก็นวดน้ำมัน
มันจะพ่นออกตรงไหนตรงนี้ตรงไอ้ที่
ขัด นี่ไงรูรูนะ
อืม
พี่ก็เอาไปใส่กางเกงแล้วก็
อืม
ขัดไปแล้วก็พ่นไป
ห้องน้ำ
พ่นเสร็จเช็ดเสร็จแล้วนวดน้ำมัน
อืม จริงๆแล้ว
นอนก่อน
ยังอาจารย์ก็กำลังพิจารณา
อ่าอืม
เกือบเกือบร้อยยูโร
ว่า มันมุ่นไปมุ่นมา
เท่าไหร่สี่ห้าพันเท่าไหร่ร้อยยูโรหรือหกยูโร
ก็แค่นวดหน้านะ นวดหน้าก็
นวดหน้าด้วยนะนี่เหรอ
เนี่ย
อ๋อนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
อืม
นวดหน้าทำหน้าก็ใช้เครื่องนี้ใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยที่ที่พี่ทำ
ใช่ไหมพ่นเหรอ
นะทำมันใช้พ่น
พ่นเหรอ
โทนอันนี้ขั้นสุดท้าย
แล้วไปนวดอย่างนี้คิดค่าชั่วโมงว่าไง
ชอบเขาพันละเท่าไหร่
เนี่ยจะ
ที่เพื่อนเขาทำนั้นก็ทำครั้งละพันห้า
โอ
อืม้
แต่ว่าแต่พวกเราทำเนี่ยเรารับทำได้ห้าร้อยครั้งละห้าร้อย
โล่งเลย ดีนะสว่าง
เห็นไหม
จะว่างแล้ว
อ่ะ
แต่แต่
นะ
ลองลงที่
ย่าง
อ่า
เตรียมของเยอะ
จะว่างเลยเหรอ
จะวาง
อ๋อ
สมองมันจะโล่ง
จะไปทำไมก็คล่องไม่ทำได้หลายเตียงแล้วบ้าง
อืม ทำสร้างครั้งนี้คุ้มแล้ว
วันนี้ถ้ากลับไปนอกอีกทีนะ
อันนี้เขาเรียกท่าอะไรนะอาจารย์หลัก
อืม แขกติ่ง
อันนี้มันผ่อนคลายละผ่อนคลาย
ทำให้ให้ตาใสใช่ไหมหรือว่า เลือดก็รักษาแต่ก็บอกเขาว่าแล้วไง
อืม
ให้เลือดลมดีใบหน้าเปล่งปลั่งน้ำนวลเงี้ยแหละ
อืม ใช่หน้ามันจะแก่กันไปสมมติว่าถ้าถ้าเข้าตีนกาอย่างนี้นะเรา
อืม
เราจับเนี่ยคนมันจะเป็นตีนกาช่วงเนี้ย
อืม
พอทำเสร็จแล้วเราก็ ลงนี่เลย
อ๋อ ทำเสร็จเขา อืม
แล้วเราก็มาทำอย่างนี้
ครั้งหนึ่งเวลาประมาณกี่นาทีคะอาจารย์ ทำแต่ละครั้งกี่นาที
ก็ประมาณ แล้วแต่
เป็นชั่วโมงนะหนูดูแล้วตอน
สี่สิบนาทีนะ
สี่สิบนาที
อืมประมาณนั้น
นี่ นวดหน้าเสร็จแล้วเขียน
เราทำยังไง ให้มันได้ได้ลองตัวเนี้ย
อัน
มันก็เนี่ยมันมันก็เห็นไหม
เขาเรียกเขาเรียกอะไรสปาหน้าเหรอคะหรือว่า
กัวซา
กัวซานกัวซา
เฮ้ยกัวซาหน้าอย่าง
และอันเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่าอะไรที่ใช้ป่ะเนี่ยเรียกแบบเนี้ย
เนี่ยที่กำลังนวดหน้าอยู่ตรงนี้
ที่กำลังทำเนี่ยเรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าปรับปรับสมดุลกล้ามเนื้อใบหน้า
ปรับสมดุล
อ๋อเขียนสิ
ปรับสมดุลกล้ามเนื้อใบหน้าใช่ไหม
อืม
ปรับสมดุลกล้ามเนื้อใบหน้า
สมดุลกล้ามเนื้อใบหน้า
คือมันเรียกว่าอะไร
อืม
ใช่
<coughs>
ปรับสมดุลกล้ามเนื้อใบหน้า
มัน ถ้าสปามันมีสอนเยอะแยะไปแต่ปรับสมดุลมันไม่มี
อืม
อ่ะทีนี้เราลอง ลองดูไปว่า
วันนี้ไม่ว่างที่เรียนอยู่
กล้ามเนื้อใบหน้าที่ผสมกล้ามเนื้อใบหน้า ปรับสมดุลกล้ามเนื้อใบหน้า
อืม
เดี๋ยวเสร็จก็แต่งพอดี ความรู้
ความดูไฟด้วย
เนี่ย เออต้อง โหบางที ทำอะไรเนี่ยก็เราจะไปเรียนรู้มาใช้เวลาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่สามเดือนนะจ๊ะ แล้วบางที นวดถูกๆแค่ต่อที่เก่งอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะทำให้ ทั่วบ้านทั่วเมืองว่านวดถูกยังทำทำมือนี่นวดแข็งหมดหรอก
เนี่ยปากเบี้ยวไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันจะเบี้ยวลงข้างนี้เนี่ย
อืม
นี่นี่เห็นไหม
อืม
มองดูไหมเบี้ยวไหม
ใช่ใช่
อืม
ใช่ช่างสังเกต
เป็นเพราะกล้ามเนื้อใช่ไหมคะอาจารย์
อืม เนี่ยปากเสียวว่าอาจารย์เนี่ยมันเลยปากเบี้ยว
คือว่าใจมาตอนไหนอ่ะ คิดไม่ออกเลยยิรู้สึกจะเยอะเกินป่ะพูดพูดเล่นค่ะ ไม่ค่อยได้ว่าอาจารย์นะไม่ได้หยอก
ไปว่าพระว่าเจ้าป่ะเนี่ย
ยังยังค่ะ อ๋อมีแต่พระว่าชาวบ้าน
ว่าเมื่อปีที่แล้วเอ้ยว่าเมื่อชาติที่แล้ว
นั่นไงเมื่อกี้นี่ไง
เนี่ยแหละนะคือว่าเขาเนี่ย
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
มาดู
ตื่นสวยเนี่ย นะ
อันนี้ปากมันเบี้ยวบนต้องลงล่าง
ตอนนี้พี่จะเป็นต้มเชียงอะไรไม่หลับเลยพี่จะหลับ
อืมอืม
พี่เพลิน
จริงจริงง่วง
คนคนดูนี่น่าจะรับแทนแล้วอะ
หนูดูว่าโอ้นี่อะไรวะอ๋อมือ
อืม
ดูแล้วง่วง
หนูหนูดูว่าเขาขยี้ยังไงไงแนวเส้นที่เขาทู่อะ
พี่จะหลับแล้ว เหมือนเพลิน
เพลิน
เพราะมันจะ
มันขึ้น
ไป
ข้างนี้
เหมือนเพลินแทนยังไงไม่รู้
ดูไม่ออกต้องดู
โหนี่ถ้ายิ่งโดน
อันนี้เขาปัดลงอย่างเดียว
พี่ต้นจะหลับแล้วเนี่ย
นวดหน้านะโหรับดีจริง
นี่เขาปัดลงอย่างเดียวเมื่อกี้เขาขยี้เป็นเส้นไป
อันนี้ อันนี้ที่เจ็ด
เหมือนมนต์ตะกด
อืม
คนรูปรูปหน้าคนหน้าข้าง
น้องหนูจะหาข้อมูลของเราเนี่ย อืม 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 อืม
แต่ก็ปั้นขึ้น
คนคนที่ไม่เคยนวด
แต่ปากเบี้ยวมันต้องทำสิบครั้ง
มันจะเอาต้องนิ้ว
สองเยี่ยสิบครั้งให้อาจารย์
อืม เราเรียนแล้วไปทำเองแล้วกันนะ
ที่ต้อง มันไม่เอา
ค่ะ
ที่เหลือมันไม่ครบแล้วสิบครั้ง
จะเอาต้องเลย
อืม
โอ้โห เราก็ต้องต้องเลย ไอ้คนที่นวดนิ้วมาแล้วมันบอกไม่เอา
อืม
จะให้นวดนิ้ว
มันโล่งเลยนะอาจารย์คะ
บอกนิ้วกูก็เบี้ยวตาย
โล่งเลยนะ เลือดมันเดินนะ
ไม่ให้เลือกเป็นเดิม
โหนั้นโคตรล่าง
อืม
อ๋อจมูกมันเบี้ยวด้วยนี่เห็นไหม
เอาสรุปเบี้ยวหมดเลย
นี่เนี่ยนี่ไงเบี้ยวไปด้วยนะ มันไม่มาทางนี้ไง
เจ็บปะ
อืมไม่เจ็บนะคะไม่เจ็บหรอก
นิดหน่อย
อาจารย์นะสมมติเรานวดหน้าเงี้ยวันนี้วันเดียวกันอ่ะเราไปนวดเท้าเขาได้ไหมนวดสองหกสิบสองจุด
ได้
ได้ใช่ไหม
<coughs> นวดนี่เราปรับเส้นประสาทแต่นวดเท้าเราไปกระตุ้นอวัยวะภายในให้ทำงานดีขึ้นไง
อืม
นี่มันเห็นไหมจมูกมันเบี้ยวไปทางนู้นเลย นู่นนะมองทางนู้นนะแถวนี้มันจะเบี้ยวมาทางนี้นะ ปากเนี่ยเบี้ยวมาเลย
ตาก็เริ่มเบี้ยวตามเลย
<laughs>
<coughs> คนนี้ปากเบี้ยวในชาติก่อนไปว่าพระ
กูตายเวรกรรมกู
ว่าว่าพระว่าเจ้า
ประสาทประสาทที่สิบสองเส้นนั่นหรอ
นะ อืม หรือไม่ก็ลำเอียงกับลูกกับหลานเนี่ยลำเอียงหน้ามันเลยจมูกมันเบี้ยว
ไม่ใช่ว่าแม่ให้หนูนอนทางเดียวเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกบางทีเป็นวิบากกรรม แต่อดีตมานี่ไหมมันจะเนี่ยจะดึงล้างมาตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม
อืม
สงสัยจะเวรกรรมเยอะดูตาดูสิ
ทุกคนมีหมดแล้ว
แล้วก็ต้องหมั่น
อืม
พวก
ชาตินี้
พวก
ทำความดี
เราก็ต้องทำความดี
พวกตานี่มันเกี่ยวกับเห็นผิดเป็นชอบอย่างเงี้ยหรือว่าเจอคนเดือดร้อนก็ทำเป็นแกล้งมองไม่เห็นตามันก็จะเสียมันเป็นวิบากกรรม
ช่วย เลิกชาติที่แล้ว
ไม่รู้ว่าไม่เห็นมันอะ
อืม
นึกถึงชาติที่แล้วไม่ได้
อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
ใช
มันแล้วแต่
่ บางทีอะเหมือนคนเมาล้ม
แต่คนผมน้อยอาจารย์
นะ
ผมไม่ค่อยมี
เออ
คนผมไม่ค่อยมี
ไม่มีตังค์
อ๋อไปไปลักลักหญ้าบ้านเขาอะไรเงี้ย เกิดมาชาตินี้
รักถอนยา
ลักถอนหญ้า
เป็นรักถอนยาโอ้ตายนะ
เวรกรรมฉัน
น่าสงสาร
ตั้งสร้าง
สลีปไปเลยคนนี้
ไปรักทอนให้เขาเตรียมดิ
แสดงว่าใช่แล้วเป็นไอ้นี่